GETFlix Original
พูดสิ
ตอนแหลจังเลยทำไมมันถึงบอกตอนแหลจังเลย หนูก็แบบแบบพิเกตพิเกตไปไป ไอคิดสุดท้ายอะ
รายการโฮมทัวร์
นักรีวิวตัวจ้อย
ป๊อปปี้เพทามครับ อีไปครับ คือตุ๊กตาเพทาม
เออไม่ก็ไม่
ตุ๊กตาเพทามครับอีไปอีไปอีไปครับ คือตุ๊กตาเพทามครับ อีปี้ตอแหลจังเลยผมตุ๊กตาเพทามด้วย
เขาชอบอะไรขนาดนั้น
อีปี
โดนแน่ไอ้อ้ำกำลังกลับบ้าน อ้ำบอกรอกูแป๊บ
ไปคือตุ๊กตาเพทามพวกมันโง่จังเลยไอ้ตุ๊กตาด้วย
โง่
ตุ๊กตาเพทามอ่ะที่โอ้โหมือสีแดงครับ ที่มันมือสีแดงมันโคตรจะโง่ไปเนี่ย ใส่แล้วมันมันยืดมันยืดไปหน่อยมันจะยืดเหรอครับมันจะจับตุ๊กตาเวทามไม่ได้อ่ะมันจะจับตุ๊กตาเวทามไม่ได้
ทำไมต้องโกรธอะ
เหนื่อย ยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ
เออ
อืมไม่มีมอไซค์จะต้องเดินเข้า
วิ่งดิ
แล้วเมื่อกี้นั่งอะไรมาเหรอ
เอ้า ถามไม่ตอบ
เมื่อกี้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้นั่ง ไม่มีมอไซค์
ขี่หมาตัวเมื่อกี้สิ
ขี่ม้า ตามไปตามครับ
ให้มันโง่อย่างงี้ ให้มันโง่อย่างนี้
มันโง่ จริง
ไก่ปะ
ห้านาทีอะ
โอ้โห โห
อีกปี ตอนไหนจังเลย อีปีตอนไหนจังเลย
ตั้งห้านาที พาเธอกลับบ้าน
ไปก๊อปปี้รายการเขาทำไม
พาตัวเองกลับบ้าน
เออ ภาพกระตุกปะ
จะเหลือเหรอ
<laughs> นิดนึง ถึงบ้านแล้วเหรอ
มันมี motion blur ตลอดอะ
โมชั่นเบอร์
motion blur อะ เออ เอา เอาเอาเอา
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ยูทูบเบอร์
ฟ้า
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ฟ้า
เอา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 พื้นต่างระดับอะเดินแบบโยกโยกอะ เออเออโยกโยก
มุมมองบุคคลที่สาม
เออ บูลลี่อะ นี่ไงวิน
simulator
เข้าวินสิมึงเข้าวิน
เออนะแท็กซี่ก็มีรถรถเข็นอะข้างทางอะ
เข้าวินดิ
นี่ไงจอดอยู่คันหนึ่งก็ขี่ไปสิ
เออ เอาเอาขาหัก
เออ
ขาเบี้ยว บูลลี่เหยียดนะ
บูลลี่นะบ้านอยู่ในวัดเหรอ
เหยียดนะ
เอาเอาเอา เรื่องร่างทรงเหรอ
ตุ๊กตาเป็นเท้า
ร่างทรง
เนี่ยถึงแล้วหน้าบ้าน
ดอกไม้เต็มบ้านเลย น่ากลัว
อืม เมื่อกี้มีมอไซค์มันไม่นั่งเข้าไปว่ะ
มันจะพาเนี่ย
ปีศาจมันจะถึงอยู่แล้วนะ
วัด
อะไรนะ
อีกนิด
วัดทัวร์
อีกนิดนึงถึง
นั่นรูป
ทำไมเดินกันนะ
องค์ท่านกลัวผี
อ๋อเลี้ยวอีก
โอ้โหนึกว่าจะตรง
เออเพิ่งไปย้อนดู story ตัวเอง ใช้คำว่าสภาพมาตั้งแต่ ปีหกสองแล้วอะ สภาพ
เจอกับอีก
สภาพ
ขาเป๋ขาเป๋
ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
พี่เกตเหรอ
อืม
อ้าว
<laughs> มันลุกขึ้นด้วย
อ้าวกัดมันเลย
อย่าทำอย่างนี้
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เดี๋ยวกูฟังเสียงตายจริง อุ้ยอุ้ย
กัดมันเลยอีโบ
อีปีต่อแหละ
แกไปแล้ว คือหมาแถวนี้มันดุอ่ะ มันชอบเดินตาม
ถึงยังอ่ะ
ใกล้ถึงละ เข้าสลัมมาแล้ว
เข้าสลับเหรอ
อุ้ยหมาอีกแล้วอะ ขอเบาเสียงกันนะเสียงที่แกดังเกินตาม
ไปอยู่ ไป ไปอยู่ซอยเท่าไหร่นะ
เหี้ยตื่น
โอ้ โห
แร่แร่
หมาเล็ก <laughs> เขาให้เห่าเขาให้เห่าไม่ได้ให้ทำเสียงคางคก
เหมือนจมน้ำอ่ะ
โอ้โห บ้านยังไกลอะ
จริงเจ๊
โฮมทัวร์แอดมินเพจแอร์ เปิดบ้าน
เมื่อคืนที่พี่เกตทัวร์ไปแล้ว
เอามากระทืบหรอก
เมื่อคืนที่เกตทัวร์ไปแล้วอะ
อืมทำอาหาร
อาหารว่าง
มายากลปลากระป๋อง
คือคือใส่เข้าไมโครเวฟไปเป็นจานเปล่า พอเอาออกมาอีกระป๋อง เออ
น่ากลัวจริงเลย
เฮ้ยมันตื่นเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันลุกเหรอ
โดนแง้ม แล้วก็เปะจริงข้างหนึ่ง
บ้านละ
ฟ้ามีตา
เอ้ยทำไมใครเดินตามมาเมื่อกี้มีสองเงาอะ
อุ๊ย
จริงนะ
อุ๊ย
ในบ้าน
โอ้ยจะล็อกบ้านกัน
ปีนสิ
เข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยวขอไปปีนข้างบ้านก่อนนะ
เห็นไหมล่ะ
โชว์สิโชว์
อุ๊ย
อ๋อร้านร้านขายขนมเนี่ยนะ
รู้ได้ไง
ตาดีตาดี ตาดีน่ะ อ๋อเนี่ยนะ
คือไม่เลี้ยว
อ๋อที่ซื้อขนมอะนะ
อืม คือไม่มีใครอยู่บ้านอะแล้วไม่มีกุญแจบ้านเลยต้องมาเข้าบ้านคนอื่นเขาอะ
เข้าได้เหรอ
ได้ปีนกำแพง
แล้วเขาไม่เคยเขาไม่แอบปีนเหรอ
เออ
ขโมย ขโมย
<laughs> เอาไปก็ไป
มาจับมันแล้ ว ขโมยโว
โอ้
้
ย
ย
โว้ย
อุ้ยใครเงาใครอะไรอะ
เออ
โจร
เฮ้ยอะไรอะตกใจ
หมา หมาเออมันเก่งมันเก่งมันปีนได้เออมันปีนเป็น
เออเออ
มันเก่ง
ขโมย
ขโมย
เอ้า
จบค่ะเอ้ย
สุขิตเหรอ สุขิต
<laughs> ล่วงลงไปแล้ว
สุขิตแล้ว
ตุบ
ไม่น่าเลย
เอาประสาน
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว <laughs> เธอใจไหมเป็นคนผลักฉันหายไปเลย
หายไปของจริง
<laughs> เน็ตรู้เหรอ
เน็ตเขาเชื่อมกับ
โทรศัพท์ตกท่อดับไปแล้ว
บ้านเหรอ เอาสิเอาสิ ตกหลุมรัก เอ้ยตัวอะไรวิ่งอ่ะ
ชิบหา
ไหน โฮมทัวร์โฮมทัวร์
อีบิเหรอ
มันเน็ตอะ
เข้าได้ไหมนะ
มันต้องร้านอีกกี่บ้านอ่ะขโมย
ไม่มีเก็บตะกรุด
เนี่ยแหละบ้านมัน
เอ้า
อืม
ก็ยังเข้าบ้านไม่ได้อยู่ดี
เป็นอะไรมากเปล่า
นั่นแหละ